สวัสดีค่ะ จากเพจ Ribbon DIY by มั่งมีนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำดอกกล้วยไม้แบบนี้นะคะ เอามาประกอบช่อเอื้องนะคะ ช่อเอื้องก็คือช่อดอกไม้ที่เอามาติดกับคอพวงแบบนี้นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็คือมีใบเบอร์สามนะคะ แล้วก็มีเกสรแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาสอนทำกลีบของดอกกล้วยไม้แบบนี้ก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ พับที่ความยาวประมาณสี่เซนติเมตรนะคะ พับลงแบบมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ให้ตัดโค้งเข้ามาหามุมแบบนี้นะคะ ก็คือจะได้สองแผ่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติดเทปใสค่ะ ก็วางไปแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วตรงนี้แล้วก็พลิกกลับ ติดอีก ติดชั้นล่างอีกนิดนึงค่ะ เพื่อให้เวลาตอนตัดกลีบมันจะได้ไม่แยกนะคะ จะได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็ตัดเล็มเทปใสออกค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็ตัดตรงนี้ค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรดัดค่ะ ดัดให้โค้ง แบบนี้นะคะ ทำสองสีด้วยกันนะคะ ส่วนสีก็เลือกตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้เราทำเป็นกากเพชรเงินกับกากเพชรสีม่วงเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือจัดเกสร เราจะมัดใช้เทปอะค่ะติดทีละคู่ก่อน วางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอันที่สองเราก็ให้เสมอกับอัน อันที่สามให้เสมอกับอันที่สองเมื่อกี้อะค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดห้าอันนะคะ ติดให้เป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ใช้เทปล็อกค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ปืนยิงกาวยิงกลีบ กลีบแรกมาติดประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อันที่สอง ติดกาวไม่ต้องเยอะนะคะ ให้ติดตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้ามกับกลีบแรก นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ จับไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าริบบิ้นกากเพชรนะคะ มันจะมีความลื่นความมัน มันจะ กาวมันจะไม่ค่อยติดได้ทันทีเหมือนริบบิ้นทั่วไปนะคะ เก็บที่สามนะคะ ก็มาติดฝั่งนี้ค่ะ ดันเข้าไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยดัดอีกรอบนึงตอนกาวแห้งก็ได้นะคะ เก็บที่สี่ ก็มาติดตรงข้ามคือด้านนี้ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากาวแห้งอีกนิดเราก็จัด ม้วนอีกรอบหนึ่งเนาะ ดัดอีกรอบหนึ่ง ก็ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วแถวต่อไปเราก็จะติดสับหว่าง กดไว้แป๊บนึงนะคะ อันนี้หลุดแล้ว เดี๋ยวยิงกาวใหม่ค่ะ โอเคค่ะ สับวางเลยค่ะ จะใช้ทั้งหมดแถวละสี่นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะติดเป็นกากเพชรเงินค่ะ กากเพชรเงินเราจะติดห้านะคะ ทั้งหมด ติดตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ สับวางเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้อาจจะไปช้านิดนึงนะคะ เพราะว่า ต้องรอกาวให้ติดให้สนิทก่อนนะคะ ค่ะ ทำไม่ยากมากนะคะ แล้วก็เก็บสุดท้าย ติดตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มันยังไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ดอกอันนี้ที่ทำไว้แล้วนะคะ มาสอนประกอบ ช่อเอื้องกันนะคะ โอเค เราก็เริ่มจาก เอาใบมา หนึ่งใบก่อนค่ะ แล้วก็มาม้วนติดกับ ลวดอันลวดของดอกเมื่อกี้นะคะ เข้าประมาณนี้ ใบที่สอง เอาสักสองใบพอนะคะ ก็ม้วนเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือดอกข่านะคะ เราได้สอนวิธีการทำไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังทำไม่เป็นให้กลับไปดูคลิปดอกข่าก็ได้นะคะ เราก็จะสอนการเสียบก้านของดอกข่า ก็คือใช้ลวด อันนี้นะคะ แล้วก็งอตรงปลายนิดนึงค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ทิ่มเข้าไปตรง นี้ค่ะ ตรงรู แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ ปืนยิงกาวนิดนึงค่ะ ร้อยแห้งนะคะ เสร็จแล้วที่เรา ทำเรียบร้อยแล้ว ให้เอามาไล่ระดับประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ม้วนลวดเลยค่ะ ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็ใส่ใบไปสักหนึ่งอันค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่อีกหนึ่งดอกนะคะ ใส่ให้ประมาณนี้นะคะ อ้าวหลุด นี่นะคะ เดี๋ยวยิงกาวอีกนิดนึงก่อนค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ หนึ่งอันก่อน แล้วก็ทำอันที่สอง วางทาบ แล้วก็ พันก้านให้เข้า แบบนี้ค่ะ ใส่ใบค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งดอก ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ใบตรงนี้อีกหนึ่ง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ใส่ใบอีกหนึ่งอันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามารวมกับ ดอก กล้วยไม้ของเราที่ทำไว้แล้ว ประมาณแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอามารวมกัน ในลักษณะนี้นะคะ ให้ดอกนี้อยู่ตรงกลาง แบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะ อันนี้ โค้งไปผิดด้าน <laughs> ก็โค้งมาด้านนี้นิดนึงค่ะ ก็มาทาบ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาม้วนเข้าด้วยกัน ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะแซมด้วยเกสรอีกทีหนึ่ง นะคะ ค่ะ อันนี้คือช่อเอื้องนะคะ เสร็จแล้วเราก็เวลาเราเอาไปเข้ากับคอพวง มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถแซม ดอกขาวไปแบบนี้ โดยการยิงกาวติดไปเลย โอเค วันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ